She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a
ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการรีวิว cushion 2 ตัวดังที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยกำลังลังเลอยู่นะคะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Sahara จาก 4U2 นะคะ แล้วก็ Jovina Everyday Perfecting นะคะ จาก Jovina นั่นเองนะคะ 2 ตัวนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อตัวไหนดี น้องสองคนนี้ราคาต่างกันมากเลยค่ะ ตัวนี้ 299 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่ EVEANDBOY แล้วก็Watsons แล้วก็ตามสาขาที่ 4U2 มีเลยนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของเขาด้วย ส่วนตัวนี้นะคะ Jovina น่าจะยังไม่ลงที่ EVEANDBOY นะคะ ก็เลยจะต้องสั่งที่ Line Official ของเขา แล้วก็ Lazada แล้วก็ Shopee นั่นเองนะคะ Jovina อยู่ที่ราคา 590 บาทนะคะ ในราคาเปิดตัว ถ้าราคาปกติก็คือเหลือ 690 <laughs> ก็คือราคาเต็ม 690 บาทนะคะ ถ้าถามว่า 2 ตัวนี้คุณสมบัติต่างกันไหม รู้สึกว่าแทบจะไม่ต่างเลยหลังจากที่เราได้ลองใช้มาวัน 3-4 ครั้ง ก่อนที่เราจะมาทำการรีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ คือทั้ง 2 ตัวให้ความ matte เหมือนกันแต่ finish look จะไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่ให้ความ matte เป็นแบบ soft matte เลยนะคะ แต่ยังบางเบาอยู่เป็นเนื้อนุ่มๆนุ่มๆอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Jovina นะคะ จะเป็นเนื้อที่ออกฉ่ำๆ เป็นให้ผิว look ที่ matte แต่มีความผิวฉ่ำ glow มีสุขภาพดีนะคะ เราก็สามารถ tap ซ้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่า cushion ปกติจะเนื้อหนาประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัว Jovina ก็คือจะบางเลย ซึ่งเหมือนเขาว่าตั้งใจทำมาให้เราอะได้พกออกไปข้างนอกทุกวันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ easy to carry มากเลยนะคะ แต่ถ้าถามเรื่อง packaging ภายนอก แน่นอนว่าเราต้องให้ Jovina เต็ม เพราะว่าเขามีความหรูหรา มีแพ็กเกจที่สวยงามนะคะ ส่วนตัวของ 4U2 เนี่ย อยากให้เขาทำให้ดีขึ้นออกมานิดหน่อย แต่ว่าถ้าถามว่าในราคา 290 บาทก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าทำสวยขึ้นมาหน่อยก็อาจจะทำให้คนเอ็นเอียงไปซื้อทางนี้มากขึ้นนะคะ มาพูดกันถึงตัวพับของสองแบรนด์นี้กันเลยนะคะ พับของทั้งสองแบรนด์ก็คือ ถ้าถามว่ามีความต่างไหม แทบจะไม่ต่าง รู้สึกว่าทั้งสองนุ่มเหมือนกันทั้งสองอันนะคะ เราจะมาพูดกันถึงเนื้อข้างในกันเลยนะคะ ทั้งสองตัวนี้ ทั้งสองตัวนี้เนื้อ cushion อะตัวนี้ก็คือได้ทำการกลับน้องข้างหลังมาแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อ cushion น้อยมาก น้อยถึงขนาดที่แบบใช้ 3-4 ครั้งแล้วมัน tap ขึ้นมาไม่ติดแล้ว เราก็เลยได้ทำการกลับด้านฟองน้ำข้างในนะคะ ก็ยังพอใช้ต่อไปได้นะคะ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับตัว Jovina นะคะ ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้กลับด้าน แล้วก็เนื้อฟองน้ำข้างในมีความนุ่ม มีความนุ่มมาก นุ่มแบบแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คือเหมือน cushion ทั่วไปอ่ะจะเป็นฟองน้ำที่เป็นฟองน้ำแบบปกติเลย แต่ตัวนี้ก็คือนุ่มเหมือนเป็นผ้า คือมันมีความเหลวของฟองน้ำอยู่ แล้วเนื้อ cushion เขาจุมาให้เยอะมากๆ ถึงแม้ตลับเขาจะเท่านี้ แต่คือแบบ เยอะมากยังไม่ได้กลับด้านเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็พูดถึงแพ็กเกจภายนอกแล้วก็เนื้อสัมผัสไปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการทดสอบให้ทุกคนดูนะคะว่า ตัวไหนเนี่ยให้ finish look แบบไหน และคุมมันได้ขนาดไหน แล้วก็สามารถ full coverage ได้ไหม ไปดูกันเลยค่ะ มาต่อที่หน้าโจทย์เลยค่ะทุกคนเราจะให้ทุกคนดูก่อนนะว่า เห็นไหมคะ คือข้างนี้จะเป็นสิวแบบแดงๆที่เพิ่งขึ้นด้วย แล้วก็รอยเก่าด้วยนะคะ ส่วนข้างนี้จะจางๆนะ ก็คือจะน้อยมาก เพื่อความไม่ลำเอียงนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็คือจะลองข้างนี้ให้ดู เราจะลองแบบทั้งสองรองพื้นข้างนี้ให้ดูนะคะ จะได้ดูกันไปเลยว่าอันไหนปิดสิวได้จริงๆนะคะทุกคน เริ่มกันที่กันแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือ Sahara Soft Matte Cushion SPF 50 PA บวกบวกบวก 4 บวกค่ะทุกคน ตัวนี้เราใช้เป็นสี White Sand นะคะ อันนี้คือสีที่ขาวที่สุดแล้วนะ ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าแบบ โอ๊ยเราต้องเบอร์2แน่เลย แต่สรุปก็คือสีนี้คือขาวที่สุด อันนี้คือกลับด้านแล้วนะ อ่ะ อันนี้คือกลับด้าน อันนี้คือกลับด้านก็เลยมีเนื้อเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะทุกคน แต่ถ้าก่อนกลับด้านคือน้อยมาก คือไม่รู้ว่าแบบ cushion หายไปไหนหมด งงมาก
The beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides.
อันนี้คือรอบที่1นะคะ เราจะมาลงรอบที่2ให้ดูว่าจะปกปิดได้ขนาดไหนทีเดียว
And all the girls around the world, they wanna be her.
ให้ทุกคนดูไกลๆนะคะ คือรองพื้นก็คือ cushion ตัวนี้นะคะ จะออกแนวเป็นผิว matte แบบกำมะหยี่นะคะ ก็เลยให้ finish look ที่ไม่มีความ glow เลย ก็คือเป็นความ matte นะคะ ถ้าใครอยากได้ความ matte ถูกใจนี้ก็ซื้ออันนี้เลยค่ะ ให้ดูผิวระหว่างสองข้างที่ทาและข้างที่ไม่ได้ทานะคะ
And all the dudes are trying to score like it's
โอเคค่ะ อันนี้เราก็ไปลบหน้ากันมาแล้วนะคะทุกคน ต่อมาเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear SPF PA 3 บวกค่ะ ตัวนี้จะบวกน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะ เราใช้เป็นสี Eno 03 Warm Ivory ค่ะ ตอนที่เราใช้รองพื้นนะเราใช้เป็น 402 นะคะ ตอนนี้เราก็เลย เอ๊ะชั่งใจว่าระหว่างเบอร์ 03 กับเบอร์ 04 เราใช้อะไรดี เราเคยลองใช้เบอร์ 04 แล้วเรารู้สึกว่ามันคล้ำกว่าผิวไปนิดหน่อยสำหรับตัวเรานะ แต่ว่า มันโชคดีมากที่เขาไม่ได้ drop เลยก็เลยทำให้ผิวหน้ายังผ่องอยู่แล้วก็สวยอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่พอใจเราก็เลยไปซื้อเบอร์ 03 มาใหม่นะคะก็คือสั่งใหม่เลยถึงแม้จะรอแต่ก็ ซื้อใหม่เลยคือเหมือนแบบ Jovina เห็นพี่แก้มกี้เขาบอกว่าคือเขาแบบตั้งใจที่จะทำให้ตัวฟองน้ำข้างในเนี่ยออกมาดีที่สุดให้มันนิ่มที่สุดแล้วก็คือแบบคืออยู่ในรูปแบบตลับเล็กอย่างเงี้ยคือ cushion ข้างในคือเยอะมากคืองงมากแบบอันนี้คือแบบเราไม่รู้มันกลับได้หรือเปล่าแต่ว่าเรายังไม่ได้กลับเลยถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้คือทั้งสองอันเราใช้ไปพอๆกันเลยประมาณ 3-4 ครั้งพอๆกัน
She lives a double life, puts on a show. What's
เรามาลองดูกันนะคะ
We'll never know. She's a Mona Lisa.
อันนี้รอบที่1นะคะกดไปรอบที่2ค่ะให้เท่ากันกับ 4U2 นั่นเองนะคะ
There must be something about her features. You'll find her beauty goes
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะข้างนี้ทุกคนเราจะให้ดูแบบเต็มๆนะอันนี้ก็คือ Jovina นั่นเองนะคะข้างนี้จะสังเกตได้ว่าสิวก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเมื่อกี้ก็คือให้ทุกคนเห็นชัดๆแล้วนะคะว่าตัวไหนกลบสิวได้มากกว่ากันเนาะ
deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
ตัว Jovina เขาจะเคลมว่าเขาจะเป็นรองพื้นที่ matte แต่ยังให้ความผิวที่ดู glow อยู่เพราะฉะนั้นผิวก็จะเล่นแสงนิดนึงนะคะจะไม่เหมือนตัว 4U2 ที่เขาทำมาเป็น soft matte เลยก็คือเป็นกำมะหยี่เลยนะคะผิวก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
Everyone's lining up to see her.
ข้างนี้เป็น Jovina ไปเลยเนาะแล้วข้างนี้ก็ใช้เป็น 4U2 โดยส่วนตัวเราว่าดีทั้งคู่เลยอะเอาจริง
Must be something about her features. You'll find her beauty goes much
เสร็จแล้วค่ะทุกคนสีเหมือนกันมากสีเป๊ะมากเอาดีๆให้ดูนะคะอันนี้คือเราทา 4U2 ไปแล้วซึ่งข้างนี้รอยสิวน้อยมาก เท่ากับว่าถ้าเราทา Jovina ก็จะน้อยก็คือสามารถปกปิดได้เหมือนกันแต่ข้างนี้เป็นสิวที่แบบก็คือเป็นสิวหัวใหญ่ที่แบบยังไม่ยุบด้วยแล้วก็เพิ่งเกิดใหม่เป็นสิวดำ ก็เลยอาจจะปกปิดได้เท่านี้นะคะทุกคน ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้ที่แต่งหน้าเสร็จนะคะเป็นเวลา 11 โมงค่ะทุกคน ก็ เราจะมาดูกันนะคะว่าหน้านี้เราจะอยู่ได้ถึงกี่โมงนั่นเองนะคะหลังจากนี้เราจะไปดูกันถึงการแต่งหน้าของเรานะคะว่ามันติดทนจริงไหมและปกปิดจริงไหมแล้วหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการทดสอบไปแล้วนะคะถ้าผ่านไปกี่ชั่วโมงเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะรวมถึงให้ดูว่าสภาพหน้าเมื่อผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วสามารถปกปิดได้อยู่ไหมผิว drop หรือเปล่าหรือว่าสร้างผิวมันไหมนะคะเราต้องคือก่อนว่าคือผิวเราเป็นคนผิวผสมนะคะก็จะมันตรงช่วงนี้ T-zone เราจะไม่ค่อยมันตรงนี้นะคะ
Deeper once you get To meet her.
Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso, she brushing against my hands. Seen you from around the way, you didn't give me the time of day. You be making moves that yeah, who really?
คนตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 01:29 นะคะทุกคนก็คือ โอ้ my god
นี่รู้สึกว่าสีรองพื้นอะก็ยังมีความ drop ลงมานิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้มากขนาดนั้น
ถ้าดูจากผิวแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่ายังไงทั้งสองข้างก็มีความมันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำการซับให้ดูนั่นเองค่ะ
Yeah, what Simon say. All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no.
ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าฝั่งที่เป็น Jovina เนี่ยเขามีความมันที่แบบ
ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เห็นไหมดูจากที่เป็นรู
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเป็นของ 4U2 นั่นเองนะคะทุกคนก็
ให้ความมันทุกทั้งสองอันมีความมันเหมือนกันเลย
คือทั้งสองฝั่งเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าคือฝั่ง Jovina มีความมันบนใบหน้าอยู่นะคะ แต่อาจจะติดที่ตรงร่องจมูกน่าจะเยอะไปหน่อย แบบว่าของเรามันมากไปหน่อย ก็เลยทำให้ติดมาจากตรงจมูกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเหมือนแบบน้ำมันมันออกมาเยอะ รู้สึกว่ามีความแบบสีรองพื้นหลุดนิดๆหน่อยๆ เรื่องของความปกปิดนะคะ
ยังคงได้อยู่ค่ะ ก็มันมีหลุดออกมาจากเมื่อเช้าประมาณนึงเลยนะคะ
พอซับปุ๊บผิวก็ยังคงมีความแบบแป้งเนื้อ cushion นะคะมาต่อกันที่ฝั่ง Jovina เลยนะคะ
สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือตรงบริเวณที่เป็นรอยสิวนะคะ มีการหลุด
มีความแบบเนื้อ cushion หลุดออกมา มันก็เลยทำให้ก็คือเห็นรอยสิวชัดขึ้นเลยนะคะ แต่พอซับมาเนี่ยผิวก็ยังคงผ่อง ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับตอนนี้ที่เราได้ทำการลองรองพื้น แล้วก็วันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับดูช่องเรานะคะ ถ้าใครชอบ
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เลยนะคะทุกคน
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาดูเราก็คือติดตามชีวิตเวอร์สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ช่องไอ
Once you get to meet her, she's a Mona Lisa.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะ